ทีนี้เราไปติดตามบรรยากาศนะฮะ บรรยากาศสดๆงานลอยกระทงปีนี้
ค่ะ
รวมไปถึงเดี๋ยวมอนิเตอร์ ว่าม็อบกลุ่มทะลุแก๊สเนี่ย จะไปป่วนที่ไหนยังไงหรือเปล่าเพราะมีการนัดหมายนะฮะล่าสุดไปติดตามที่คลองโอ่งอ่างผู้สื่อข่าว
ใช่
TOPNEWS เราพร้อมแล้วที่นั่นนะฮะบรรยากาศสดๆฮะ เป็นยังไงบ้างครับเชิญเลยครับ
เชิญค่ะ
ค่ะคุณสันติสุขคุณอุบลรัตน์คะบรรยากาศที่การจัดงานนะคะลอยกระทงที่คลองโอ่งอ่างแห่งนี้ต้องบอกว่ายิ่งฟ้ามืดลงค่ะบรรยากาศยิ่งคึกคักประชาชนจากทุกสารทิศนะคะต่างหลั่งไหลเดินทางเข้ามาร่วมชมงานกันในวันนี้นะคะซึ่งอีกสักครู่นะคะด้านหลังดิฉันค่ะทางด้านของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองนะคะพร้อมคณะผู้บริหารรวมถึงคณะทูตานุทูตนะคะจาก9ประเทศจะร่องเรือนะคะจากสวนลอยฟ้าเจ้าพระยาค่ะมาตามคลองโอ่งอ่างและมาขึ้นที่บริเวณท่าเรือฝั่งสะพานภาณุพันธ์เพื่อที่จะทำพิธีเปิดงานลอยกระทงกรุงเทพมหานครประจำปี 2564 อย่างเป็นทางการค่ะ ซึ่งบรรยากาศนะคะโดยรวมนะคะ ภายในงานลอยกระทงที่คลองโอ่งอ่างแห่งนี้นะคะต้องบอกว่าประชาชนค่ะได้มีการเดินทางมาเที่ยวชมงานลอยกระทงที่คลองโอ่งอ่างอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะซึ่งประชาชนที่มาเที่ยวงานนั้นนะคะบางส่วนก็ได้มีการสวมใส่ชุดไทยย้อนยุคค่ะแล้วก็มีการนำกระทงมาจากทางบ้านนะคะและบางส่วนค่ะก็ได้มีการนะคะ มาเลือกซื้อกระทงภายในงานค่ะเพื่อนำกระทงเหล่านี้นะคะมาลอยขอขมาพระแม่คงคาภายในคลองโอ่งอ่างค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะทางด้านของการจัดงานลอยกระทงนะคะก็จะมีทางด้านของพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะก็จะมาทำพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการและการจัดงานลอยกระทงที่คลองโอ่งอ่างแห่งนี้นะคะภายในงานก็จะมีการจัดกิจกรรมการแสดงมากมายอาทิการแสดงศิลปะวัฒนธรรมการแสดงดนตรีไทยดนตรีร่วมสมัยรวมถึงมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินนะคะเพื่อให้ประชาชนค่ะได้มีการดื่มด่ำกับบรรยากาศรวมถึงนะคะภายในงานก็ยังมีนะคะถนนคนเดินบริเวณริมคลองโอ่งอ่างอีกด้วยค่ะ ซึ่งนะคะหลายคนนะคะอาจจะมีการวิตกกังวลในเรื่องของมาตรการทางด้านของการรักษาความปลอดภัยมาตรการในเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 นะคะต้องบอกว่าการจัดงานในปีนี้ค่ะทางด้านของกรุงเทพมหานครก็ได้มีการยึดหลัก DMHTA นะคะตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 อย่างเคร่งครัดค่ะโดยนะคะได้จัดให้มีการทำสัญลักษณ์เพื่อเว้นระยะห่างบริเวณพื้นที่การจัดงานนะคะ รวมถึงนะคะบริเวณที่ท่าเรือนะคะโป๊ะท่าเรือค่ะให้ประชาชนนะคะ ได้มีการต่อแถวแล้วก็ทยอยลงมาลอยกระทงบริเวณ โป๊ะท่าเรือนะคะ นอกจากนี้ค่ะก็ได้มีการนะคะให้ผู้ค้านะคะประชาชนทั่วไปนะคะที่มาร่วมงานค่ะทุกคนจะต้องมีการสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลารวมถึงนะคะภายในงานก็มีการจัดนะคะจุดคัดกรองวัดอุณหภูมิค่ะให้ประชาชนที่ก่อนที่จะเข้างานนะคะ ได้มีการวัดอุณหภูมินะคะ ค่ะซึ่งอีกสักครู่นะคะทางด้านของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครรวมถึงนะคะคณะทูตก็จะเดินทางมายังท่าเรือด้านหลังดิฉันนะคะเพื่อทำการเปิดงานและก็ทำการลอยกระทงที่คลองแห่งนี้ค่ะ สำหรับบรรยากาศนะคะก็อย่างที่ได้รายงานไปว่าค่อนข้างคึกคักมีประชาชนทยอยเดินทางมาร่วมลอยกระทงไปแล้วนะคะบางส่วนและบางส่วนก็ยังคงรอการลอยกระทงอยู่ดังนั้นนะคะสำหรับประชาชนท่านใดนะคะที่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเดินทางไปลอยกระทงที่ไหนก็สามารถเดินทางมาร่วมกันลอยกระทงที่คลององอ่างแห่งนี้ได้ค่ะคุณอุบลรัตน์คุณสันติสุขคะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
คนเยอะ
ฮะ
แล้วก็สวยนะคะ มีประดับไฟเหมาะกับการลอยกระทง
แล้ว ผู้สื่อข่าวเราเป็นไงฮะ
ก็สวยสวยอยู่แล้วค่ะ
ทะลุแมสเลยฮะ บรรยากาศคึกคักนะขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศสดทีนี้อันนี้เป็นการถ่ายทอดของทางททท.นะที่สุโขทัย
ค่ะ
บอกแล้ววันนี้เราประมวลภาพนะฮะ
อ๋อ
อันนี้ที่สุโขทัยนะฮะ
ค่ะ เผาเทียนเล่นไฟ
เอ๊ะทำไมมันเหมือนเชียงใหม่อ่ะ นะ มีขบวนรถอย่างนี้ด้วยนะ อันนี้ที่ไหนฮะทีมงานฮะ อันนี้เป็นบรรยากาศที่สุโขทัยนะขบวนรถเหมือนกันเลยนะ
อืม
ตอนเช้าเมื่อสักครู่เนี่ย
ค่ะ
นะฮะ อันนี้เป็นบรรยากาศนะฮะ นี่ โอ้นี่ประดับไฟอย่างนี้นะฮะ นี่ เดี๋ยวทีมงานเช็คนิดนึงนะผมว่าเชียงใหม่นะฮะ
อืม
เดี๋ยวกลับมาฮะ คืนนี้เป็นบรรยากาศ ที่พี่น้องประชาชนนี้ได้เดินทางออกมามีความสุขกัน
ใช่ค่ะ
อีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็บรรยากาศล่าสุดเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวสดที่ไหนพร้อมเอาขึ้นมาเลยนะฮะ
ค่ะ
ภาพเมื่อสักครู่นี้ หรือว่าภาพที่สุโขทัยก็ได้ฮะเดี๋ยวเอาขึ้นมาเลยครับ
อืม
บรรยากาศที่คึกคักในต่างจังหวัด
ใช่ เพราะว่าวันนี้สุโขทัยเนี่ย โอ้โห เผาเทียนเล่นไฟเนี่ยต้องบอกว่าทุกๆปีจะสวยมากพี่หนุ่ม เพราะว่าเขาจัดที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย
ครับ ทีมงานฮะนี่ที่ไหนฮะ สรุปเมื่อสักครู่นี้คือเชียงใหม่ถูกไหมฮะ
นี่
เห็นไหมผมจำได้
เป๊ะมากอันเนี้ยใช
เพราะว่าดูแต่เมื่อคืนนี้แล้วที่เชียงใหม่นะขบวนรถนั้นน่ะแต่นี่ที่สุโขทัยฮะ
่ ค่ะ โอ้โห
เดี๋ยวดูเสียงบรรยากาศไปเลยฮะ
ค่ะ โอ้
อันนี้เป็นภาพไม่ใช่ภาพสดนะฮะ
ค่ะ
ทีมงานเช็คนิดหนึ่งครับ นะฮะกลับมาฮะเนี่ยฮะอันนี้เป็นบรรยากาศเราก็จะพยายามประมวลบรรยากาศที่ต่างๆมาให้
ค่ะ ใช
รวมถึงในก่ทมจุดใหญ่ๆก็มีที่สะพานพระราม8นะฮะคลององอ่าง
ค่ะ อืม
แล้วก็ภาพบรรยากาศที่นายกวันนี้ไปลอยกระทงนะ
ค่ะ
วันนี้นายกเดินทางไปลอยกระทงพร้อมภริยาคู่สมรสนะแล้วก็บรรดารัฐมนตรีแน่นอนจุดที่ไปลอยก็คือคลองพดุงกรุงเกษม
ค่ะ
นะ นี่งานสืบสานประเพณีลอยกระทงวิถีไทยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มี เด็กๆเนี่ยมีการแสดงด้วยนะนี่เด็กๆแต่งชุดไทยมานะ
อ๋อ
วันนี้นายกอธิษฐานอะไร นายกได้เปิดเผยว่าอธิษฐานให้บ้านเมืองปลอดภัยขอขมาลาโทษพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณและพระแม่คงคา นะแล้วก็แผ่นดินอิติปิโสภควาเรื่องขอขมามีคาถาอยู่แล้ว
ค่ะ
ในเรื่องของการลอยกระทงการขอขมาลาโทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทวดาที่คุ้มครองประเทศชาติตัวเองด้วยภัยต่างๆให้ผ่านพ้นไปจากประเทศไทยให้ทุกอย่างมีเสถียรภาพทุกเรื่องลดความขัดแย้งให้มากที่สุดนะจ๊ะ นี่นายกรัฐมนตรีถามนะฮะ
ค่ะ
แล้วนักข่าวอุตส่าห์ถามอีกนายกจะย้ายไปอยู่ที่พรรคใหม่ ที่6รัฐมนตรีตั้งขึ้นตามกระแสข่าวหรือเปล่า
ไม่พลาดเลยนะ
พลเอกประยุทธ์ไม่ตอบคำถามนี้ ก็ขึ้นรถแล้วชี้ให้ดูหน้าจอบนรถที่กำลังออกข่าวเสกสกลอัฏฐาวงศ์
อืม พี่โบ
ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกกำลังออกข่าวอยู่
ค่ะ
นะออกมาตอบโต้คุณหมอชลน่าน
อ๋อให้ดูที่จอเนี่ยมันมีข่าวนี้อยู่เนี่ย
ช่องไหนนายก TOPNEWS เหรอฮะ
TOPNEWS หรือเปล่าเนี่ย
แสดงว่านายกเนี่ยกำลังมอนิเตอร์คุณแลมโบ้อยู่พอดีเสกสกลอยู่พอดีนะ
ใช่ค่ะ ค่ะแต่นี่เป็นบรรยากาศที่คลองผดุงนะ
เนี่ย ฮะอันนี้ที่คลองผดุงกรุงเกษม
ค่ะ
นะฮะ แม่บรรยากาศนี่ช่วงลอยกระทงนะฮะ
อ๋อนี่มีที่ดานพมาศด้วย
นี่ลุงป้อมนะลุงป้อมก็มา
ค่ะ
เอาภาพเต็มๆหน่อยเนี่ยจะได้เห็นลุงป้อมนะฮะ นี่นะ
รัฐมนตรีหลายท่านเลย
ครับ แล้วจริงเนี่ยมีเด็กๆมาด้วยนะ
ค่ะ
มีเด็กๆ มาเพียบเลย ในงานที่คลองผดุงเนี่ยนะฮะ นี่อันนี้คือตอนเดินลงมาลอยแล้ว
ค่ะ
นะฮะ
คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะ
ครับ
ข้างๆทำเนียบนะคะ
นี่ฮะ แล้วก็ความเคลื่อนไหวของบรรดารัฐมนตรีนะฮะแต่ละคนอย่างเช่นคุณสาธิตปิตุเตชะ ดีใจที่ได้กลับมาลอยกระทงครับลอยกระทงปลอดภัยวินัยต้องไม่ลืมครับ ลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจ
ค่ะแต่ชุดเนี่ยมันสงกรานต์นะคุณสาธิตคะ
มันยังไม่ถึงวันไงชุดยังไม่มา
อ๋อ
เอามาก่อนเอาอย่างนี้ก่อนนะก็ยังไม่วายเตือนนะเพราะว่าสำคัญนะฮะ
ค่ะ แล้วพี่หนุ่มดูกระทงสิคะ
กระทงเป็นรูปอะไรฮะ
ข้างในมีวัคซีน แล้วก็เว้นระยะห่าง1 เมตร
ครับ
ใส่แมสด้วย
อ๋อ
เจลแอลกอฮอล์ล้างมือต้องไม่พร่องนะคะ
ครับเนี่ยกระทงของรัฐมนตรีสาธารณสุขก็อย่างนี้แหละ นะส่วนสสปุ้ยพิมพัทราวิชัยกุลสสนครศรีธรรมราช
ค่ะ ค่ะ
สุขสันต์วันลอยกระทงพ้นโศกโรคภัยห่างไกลโควิดนะคะเห็นไหมนี่ต้องเลือกภาพอย่างนี้สิคุณสาธิตเห็นไหม่ชุดอย่างนี้
ใช อันนี้ใช่
อันนี้ใช่นะก็ลอยทุกข์ลอยโศกไปนะฮะนี่สสปุ้ยพิมพัฒนานครศรีธรรมราช
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไปติดตามบรรยากาศสดที่หนองคาย
น้องใครพร้อมแล้วนะคะผู้สื่อข่าวของเราเชิญเลยนะคะ เชิญค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณสันติสุขคุณอุบลรัตน์ครับนำทุกท่านนะครับมาติดตามเทศกาลลอยกระทงครับที่วัดมีชัยท่าอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายครับซึ่งบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมาจนถึงณขณะนี้นะครับต้องบอกว่าบรรยากาศนั้นเป็นไปอย่างคึกคักครับโดยคุณผู้ชมครับภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้นะครับเป็นภาพสดๆที่เกิดขึ้นครับ ที่บริเวณวัดมีชัยท่าอำเภอในเมืองจังหวัดหนองคายนะครับซึ่งตอนนี้ยังคงมีพี่น้องประชาชน ในจังหวัดหนองคายรวมถึงจังหวัดใกล้เคียงนะครับต่างทยอยเดินทางมาร่วมลอยกระทงในลุ่มแม่น้ำโขงกันอย่างต่อเนื่องครับ โดยบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับมีการจัดงานประเพณีลอยกระทงที่จังหวัดหนองคายในช่วงเย็นที่ผ่านมาจนถึงณขณะนี้บรรยากาศอย่างที่บอกไปครับว่าบรรยากาศนั้นเป็นไปอย่างคึกคัก โดยที่ผมจุดยืนรายงานอยู่ณขณะนี้เป็นวัด ก็คือวัด มีชัยท่านะครับซึ่งติดกับริมแม่น้ำโขงตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย โดยเทศบาลเมืองหนองคายได้ร่วมกับชุมชนมีชัยและชุมชนในเทศบาลเมืองหนองคายนะครับจัดงานประเพณีลอยกระทงประจำปี 2564 ครับภายใต้ชื่องานจุดประทีปลอยคงคาพุทธบูชาเดือน 12 ประจำปี 2564 ครับซึ่งมีประชาชนและนักท่องเที่ยวมาร่วมลอยกระทงในแม่น้ำโขงอย่างต่อเนื่อง โดยกิจกรรมในวันนี้นะครับประกอบด้วยการประดับไฟตามริมเขื่อนป้องกันตลิ่งการประดับไฟกระทงยักษ์ให้นักท่องเที่ยวสามารถถ่ายรูปและยังจัดโป๊ะแพให้นักท่องเที่ยวนั้นได้ลอยกระทงในแม่น้ำโขงอีกด้วยนะครับ นอกจากนี้แล้วยังมีการจัดประดิษฐ์กระทงจากวัสดุธรรมชาติและการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านจากโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองหนองคาย ซึ่งในปีนี้เป็นการจัดงานภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างเข้มงวดนะครับโดยจัดกิจกรรมบันเทิงออกทั้งหมด โดยงานประเพณีลอยกระทงที่จัดขึ้นที่วัดมีชัยท่าครั้งนี้นะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไปนอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมสร้างความสามัคคีประชาชนในชุมชนต่างๆโดยเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับก็มีประชาชน ได้ทยอยเดินทางมาร่วมลอยกระทงกันบ้างแล้วนะครับซึ่งในอีกสักครู่หนึ่งครับจะมีการเปิดงานกิจกรรมภายในงานอย่างเป็นทางการและจะมีการลอยกระทงในแม่น้ำโขงตามประเพณีที่มีมาแต่โบราณกาลและก็จะมีการประกวดนางนพมาศในทุกปีที่ผ่านมาจะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติทยอยเดินทางมาร่วมงานและร่วมกันลอยกระทงในแม่น้ำโขงกันเป็นจำนวนมากนั่นเองครับ และคุณสันติสุขคุณอุบลรัตน์ครับและนี่คือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นนะครับก็คงจะต้องขอประชาสัมพันธ์สำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการข่าวเป็นข่าวอยู่ในขณะนี้หากสนใจที่จะมาร่วมลอยกระทงที่วัดมีชัยท่ายังคงสามารถเดินทางมากันได้นะครับเพียงแต่ทุกท่านก็ยังคงจะต้องปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัดไม่ว่าจะเป็นการสวมหน้ากากอนามัยการเว้นระยะห่างตามความเหมาะสมนะครับและช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ
อันนี้ก็ที่จังหวัดหนองคายนะคะ
ครับแม่จริงๆเนี่ยถ้าพาเดินเข้าไปคุยกับชาวบ้านนะ
จะดีเนาะ
จะได้พาท่านผู้ชมไปดู
อื
นะแล้วก็เห็นบรรยากาศเป็นยังไง
ม ค่ะ
นะ เดี๋ยวเราพักกันก่อนดีกว่า